วันนี้เวลา 17:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นำรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
พระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะรัฐมนตรีเราพยายามทุกอย่างที่จะทำให้ประเทศชาตินั้น ดำเนินการ ขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ย ปัญหาก็มีไปทางที่ดีสุด